ชมภาพคอนเซปต์ของ Samsung Galaxy S22 Ultra ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับปากกา S Pen และกล้องหลัง 2 แถว น่าสนใจ ดีไซน์เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่ง Galaxy Note Samsung ประกาศจัดงาน Galaxy Unpacked 2 ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ คาดว่าเปิดตัว One UI 4.0 หรือ Android 12 เปิดตัว OnePlus Buds C2 มาพร้อมกับระบบตัดเสียง ANC แบตเตอรี่อึด 36 ชั่วโมงกันน้ำ IP55 ในราคาเริ่มต้น 2,590 บาท สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้กันทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Chip ever in Galaxy and intelligent batteries.
แต่ก่อนช่วงข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยจะผ่านข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มีข่าวลือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S22 Series ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อทาง Let's Go Digital ได้ออกมาเผยภาพคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดของ Samsung Galaxy S22 Ultra ออกมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคอนเซปต์ในเรื่องของภาพ render ชุดนี้นะครับ เป็นฝีมือของท่านหนึ่งในต่างประเทศ เป็นตัวเปิดเผยให้เห็นถึงภาพตัวเครื่องนะครับ ลักษณะของสีขาว สีดำแล้วก็สีแดงครับ พร้อมกับกา S Pen ตามสีเดียวกับตัวเครื่องเขา ตัวเครื่องมีรูปทรงที่คล้ายคลึงกับ Galaxy Note เอามากๆเลยทีเดียว ด้านหลังมีชุดกล้อง 4 ตัวครับ และเซ็นเซอร์อีก 1 ตัวจัดวางในลักษณะของ 2 แถว ต่างจากภาพ render ชุดก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นทรงตัว P ชุดกล้องของตัว Galaxy S 22 Ultra จะประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล Telephoto 12 ล้านพิกเซล Optical Zoom 3x Periscope ซูมได้ 10 เท่า จากข้อมูลล่าสุดเชื่อว่าจะมีระบบกันสั่น OIS ติดมาอยู่ภายในกล้องทุกตัวด้วยสำหรับสเปคด้านอื่นนั้นตามรายงานระบุว่าล่าสุด Samsung Galaxy S22 Series หรือ 22 Ultra นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 2200 ที่ใช้กราฟิก AMD เพียงรุ่นเดียว ซึ่งจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Ray Tracing เหมือนกับการ์ดจอในคอมพิวเตอร์ พร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 6.8 นิ้ว กล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในขั้นต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ไปกันต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เดือนตุลาคมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าการเปิดตัวแน่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีทั้งงานเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นเด่นๆหลายๆรุ่น แถม Apple เนี่ยก็เพิ่งประกาศจัดงาน Special Apple Event ออกมาด้วย ในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ ล่าสุด Samsung ก็ไม่น้อยหน้าครับ ประกาศงาน Galaxy Unpacked ในแพทเป็นในกรณีที่ 2 นะครับ Part 2 ว่าจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ Samsung ปล่อยบัตรเชิญ Galaxy Unpacked Part 2 ออกมาให้ชมกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ โดยเผยเห็นถึงไอคอนต่างๆนะครับของแอปพลิเคชัน พร้อมกับข้อมูลคร่าวๆว่าภายในงานเนี่ยจะมีการประกาศเปิดประสบการณ์ใหม่ของผู้ใช้งานนะครับ ให้สามารถที่จะแสดงออกมา ในด้านของตัวตนผ่านเทคโนโลยีได้ เลยมีการคาดการณ์ว่า Galaxy Unpacked Part 2 นั้นอาจจะไม่ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ใหม่นะครับ แต่จะเป็นการเปิดตัว One UI 4.0 ที่ผลิตบนพื้นฐาน Android 12 ซึ่งจะมาพร้อมกับความสามารถในการปรับแต่งส่วนต่างๆของระบบ เป็นไปตามที่ต้องการของผู้ใช้ได้เลยครับ ส่วนใครนะครับที่ลุ้นการเปิดตัวของ Galaxy S21 FE ก็ต้องอาจจะรอรุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะจากข่าวในครั้งนี้เนี่ยล่าสุดบอกว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยไม่มีงานเปิดตัวแล้วนะครับในช่วงปีนี้ แต่จะเป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมของ Samsung เท่านั้นใน New Room นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ช่วงต้นปี 2565 ปีหน้า บอกเลยว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยงานแน่นจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็มีการเปิดตัวของ OnePlus 9 RT Black Shark 4S รวมถึง Pixel 6 ที่จะเปิดตัวในวันที่ 19 ตุลาคมด้วย และยังไม่รวมโทรศัพท์มือถือลึกลับของ Sony นะครับ ที่จะเปิดตัวในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ด้วย ส่วนงาน Galaxy Unpacked Part 2 นั้นก็จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ เวลา 21 นาฬิกาของประเทศไทย ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเปิดตัวแล้วเราจะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับมาพูดถึงหูฟังกันบ้าง นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือ OnePlus 9 RT แล้วเนี่ยยังมีการเปิดตัวหูฟังอย่าง Buds C2 หูฟังไร้สาย True Wireless นะครับที่มาเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกัน สเปคก็มีการอัปเดตมากขึ้นนะครับจากรุ่นก่อนอยู่พอสมควร พร้อมกับระบบตัดเสียง ANC แล้วก็ค่า latency ที่ต่ำนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมนะดูหนัง OnePlus Buds C2 นั้นจะเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 499 หยวนของประเทศจีน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 2,590 บาทเท่านั้นนะครับ โดยการดีไซน์การออกแบบของ OnePlus Buds C2 ในเบื้องต้นเนี่ยจะคล้ายๆกับ Buds C1 รุ่นก่อนหน้านี้ แทบจะทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ มีสีขาวแล้วก็สีดำเหมือนกันด้วยเช่นเดิมเช่นเคย แต่ในอีกหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบตัดเสียง Active Noise หรือ ANC เนี่ยแหละครับ ที่ทาง OnePlus เนี่ยบอกว่าสามารถที่ตัดเสียงรบกวนสูงมากถึง 40 เดซิเบล แถมยังมี latency ที่ต่ำเพียงแค่ 94 millisec ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ driver ขนาดใหญ่นะครับ 11 มิลลิเมตรที่รองรับในเรื่องของโหมด Bluetooth 5.2 มาตรฐานทนน้ำ IP55 แบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 38 ชั่วโมง รวมเมื่อใช้งานร่วมกับเคสเนาะ แต่ถ้ามีการเปิดโหมด ANC เอาไว้นะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ 27 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเยอะกว่า Buds C รุ่นแรกนะครับ อยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงเลยทีเดียว แบตอืดขึ้นว่างั้นแหละ OnePlus Buds C 2 จะเปิดให้จองนะครับในประเทศจีนเป็นที่แรกในวันนี้เป็นต้นไปเลย ก็จะวางขายทั่วโลกในวันที่ 19 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ย 499 ยูโรหรือประมาณ 2,590 บาท ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเข้ามาในไทยแล้วจะเปิดราคาเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย